สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่พลอยสิมาเฮ็ดส้มผักนะจ๊ะเด้อ ส้มผักถั่วงอกจ้ะ นี่มีถั่วงอกจ้ะ ถั่วงอก แล้วก็ผักกะหล่ำจ้ะ ผักกะหล่ำปลีจ้ะ หรือว่าผักซูจ้ะ ต้นหอมจ้ะ หรือว่าผักบั่วจ้ะ แล้วก็ข้าวเหนียวจ้ะ ข้าวเหนียวละลายน้ำแล้ว แล้วก็เกลือจ้ะ เกลือ อ้าว เฮ็ดกันเลยจ้ะ เริ่มต้นกับถั่วงอกจ้ะ ถั่วงอก โอ้ย แล้วถั่วงอกก็เต็มกะละมังแล้ว แล้วก็ผักกะหล่ำปลีจ้ะ กะละมังน้อยไปบ่ ต้นหอมจ้ะ ข้าวเหนียว ใส่แบบเลย เกลือจ้ะ เกลือประมาณช้อนชาหนึ่งจ้ะ คั้นเลยจ้ะ <laughs> ขยำเลย เดี๋ยว พักก่อนก็ได้ โอเค จ้ะ คั้นไปเรื่อยๆ จ้ะ จนน้ำผักออกแล้วจ้ะ แต่บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นอิหยังเนาะ อีแม่ก็สิเอิ้นคั้นนี่ล่ะค่ะ คั้นส้มผักเนาะ คั้นจนน้ำผักออก จนผักมันยุบพู้นล่ะจ้ะ เดี๋ยวเติมน้ำนิดนึงจ้ะ เพราะมันแห้งโพด น้ำผักเอาไว้โดนแล้วจ้ะ ด่างมันสะเด็ดน้ำ น้ำมันแห้งโพด ก็เลยเติมน้ำไปนิดนึงจ้ะ คั้นไปเรื่อยๆ จ้ะ จ้า เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วเราก็กดไว้แบบนี้นะจ้ะ ใส่อันนี้ กดไว้แน่นๆ นี่ น้ำมันสิขึ้นมาแบบนี้จ้ะ แล้วก็เอาฝามาปิดไว้จ้ะ เอาไว้หนึ่งคืน เดี๋ยวมันก็สิมีกลิ่นหอมจ้ะ แล้วค่อยมาเปิดเบิ่งจ้ะ ผ่านไปหนึ่งคืนแล้ว เดี๋ยวเรามาเบิ่งส้มผักกันจ้ะ ชิมเบิ่งกันจ้ะ กินได้แล้วจ้ะ ส้มแล้ว ผักอันนี้มันสิส้มไวเนาะจ้ะเนาะ กินได้เลย